การทดสอบภาวะออกซิเจนต่ำในเลือดขณะออกกำลังด้วยการปั่นจักรยานอากาศในผู้ป่วยโควิด-19 เริ่มจากวัดออกซิเจนปลายนิ้วและอัตราการเต้นของหัวใจ รอ 30 วินาทีให้ได้ค่าที่แม่นยำและจดบันทึกไว้ ให้ผู้ป่วยนอนบนพื้นราบหรือบนเตียงแล้วปั่นขาแบบปั่นจักรยานนาน 3 นาที ในระหว่างผู้ป่วยปั่นจักรยานอากาศให้สวมเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วไว้ตลอดเวลาและไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัย ถ้าผู้ป่วยเหนื่อยหรือมีชีพจรมากกว่า 120 ครั้งต่อนาที หรือออกซิเจนปลายนิ้วลดลงจากเดิม 3% ก่อนครบ 1 นาทีของการทดสอบให้ถือว่าผลเป็นบวกค่ะ เมื่อสิ้นสุดการทดสอบหลังครบ 3 นาที ให้วัดออกซิเจนต่อไปอีก 1 นาที หากพบค่าออกซิเจนลดลงมากกว่า 3% ให้ถือว่าผลเป็นบวก ถ้ายังไม่พบว่าค่าออกซิเจนลดลงมากกว่า 3% ให้ถือว่าการทดสอบเสร็จสิ้นสมบูรณ์ค่ะ